ในยุคที่การใช้เงินกลายเป็นเรื่องง่ายเพียงปลายนิ้ว การเงินของวัยรุ่นไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระปุกออมสินอีกต่อไป แต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่ถูกต้อง แล้วคุณล่ะ รู้จักเงินของตัวเองดีแค่ไหน หลักคิดทางการเงินที่วัยรุ่นควรรู้ หนึ่ง. รู้จักตัวเอง รู้จักเงิน วัยรุ่นควรตั้งคำถามกับตัวเองว่า รายได้ของเรามาจากไหน เราใช้เงินกับอะไรบ้าง และสิ่งไหนคือของจำเป็นหรือของฟุ่มเฟือย สอง. ตั้งงบประมาณรายเดือน แบ่งรายได้เป็น สาม ส่วนหลักๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เก็บออมหรือใส่บัญชีเงินสำรอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อการลงทุนในอนาคตหรือการศึกษา สาม. ไม่เป็นหนี้ตั้งแต่ยังไม่จำเป็น ใช้บัตรเครดิตหรือบริการผ่อนให้เป็น รู้ทันโฆษณา และคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อ คุณอาจยังไม่มีเงินเยอะ แต่คุณสามารถฉลาดใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ เพราะการเงินที่ดีไม่ได้เริ่มจากตัวเลขในบัญชี แต่มาจากนิสัยและความรู้ที่คุณเลือกสร้างเอง เพราะการเงินไม่ใช่เรื่องของคนรวย แต่เป็นเรื่องของคนฉลาด